บีมา นี่เราก็มาถึง ถนนคนเดิน เลียบชายทะเลบางเสร่ครับ บรรยากาศทะเลนี่เล่นน้ำได้นะครับเล่นน้ำได้
เข้าเกียร์
ร้านอาหารซีฟู้ดตลอดทางครับดีมากเลย
ไม่เกียร์ มันไม่ลงล็อก
เหมือน
ก็ต้องปรับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวดู เมื่อคืนเราทานอาหารร้านเจ๊จุกกันครับใช้ได้ครับอาหารรสชาติ แต่เขาบอกว่าร้านดังที่บางเสร่ต้องปีชาซีฟู้ดครับร้านดังของที่นี่